ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีก นะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 20แล้วนะครับ 21แล้วนะครับ FC ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งแนวทาง เลขล่าง ที่ FC คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ ว่าอยากได้สูตร นะครับ FC 56โอ้678นี่เนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับสูตรนี้ก็เข้ามาแล้ว16 17งวดแล้วครับ FC ครับที่ FC คอมเมนต์มา678กับ567นี่เนาะครับ FC เนาะเดี๋ยวพอเตรียมสิลงให้ สูตรนี้ก่อนนะครับ สูตร678นะครับเนาะเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันนะ FC เนาะ FC ก็จะได้ ครับเอาไปเฮ็ด ลองเบิ่งเนาะครับหน้าผู้มักคิดมักคำนวณคือกัน นะครับ พอเตรียมก็สิพาเฮ็ดย้อนมึงจะ2-3งวดเนาะครับ FC เนาะ ครับ FC นี่เลขหน้าครับหน้าครั้งที่หนึ่งครับ FC ครับ พี่ก็จะเข้าใจนะครับเนาะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนี่ครับล่าสุดก็247นะครับ ตัวใดมาบวกมาลบกันมาใน FC หลักแสนนะครับเนาะ หลักแสน หลักสิบบน หลักหน่วยล่าง หลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ครับ FC ครับไปพร้อมกันเนาะครับ FC เนาะบ่ได้บวกหลายดอกอันนี้ นี่ก็3บวก1 8บวก5บวก ครับ FC มันจะได้17นะครับเนาะเข้ากับใส่7 8 9ไปเลยครับ นะครับ FC เพราะว่า บางที่มันก็มานำกันนะครับ FC ต้องเฮ็ดย้อนหลังมึงนะครับเด้อประมาณ16 17งวดแล้วที่เขามานะครับ เพราะว่าบางเทื่อมันเลข3ตัวนะ FC น้องเทื่อก็มานำกันก็มี อันนี้ก็6นะครับเนาะ6บวก4บวก9บวก7บวก นะครับ FC มันได้26เขาก็ใส่6 7 8ไปเลยนะครับเนาะ นะครับ FC ที่ไปที่มา6 6 7 8นะครับเนาะ งวดที่จะถึงนี่ครับ FC 1 มิถุนายน65เนาะครับเนาะ หลักแสน1 1บวก หลักสิบบนก็1 1บวก หลักหน่วยล่าง6 6บวก4บวก ครับ FC มันจะได้12นะครับ เราก็ใส่2 3 4นะครับ FC นี่มันก็มาเข้า เก่านะครับ FC เนาะ ล่าสุดที่ผ่านมาก็มาเข้า6นี่ครับ FC มาในงวดที่จะถึงนี่นะครับ FC เนาะเฮาก็เอาไปเบิ่งใส่ และอันหลายๆสูตร งวดที่ผ่านมานะครับ FC อันที่มันไปส้นกัน5กับ6กันบ่ครับสูตร2ตัวมาตัวนั่นน่ะ เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิเอาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพื่อว่าเราจะได้เอาไป ลองจับคู่น้ำกัน นะครับ นี่ครับ FC แต้มก็จะเอาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมา ถ้าเราเอาสูตรนี้นะ มันสิมาส้นกัน6มันบ่ครับ FC นี่ วันนี้งวดที่จะถึงนี่นะครับ FC ก็ลองเบิ่งลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับ2 3 4เนี่ย เขาจะมาใส่5กับ6บ่ นะครับ ก็ลองจับคู่เบิ่ง นะครับเดี๋ยวพ่อแต้มสิเอา สูตรหลักสิบมาให้เบิ่งนำเนาะครับ FC เนาะหลักสิบล่าง พ่อแต้มเฮ็ดไว้มันก็เดินมายาวอยู่แต่ว่า พ่อแต้มเบิ่งแนวโน้มของเลขนะครับ มันจะมาส้นกันอยู่นี่ เดี๋ยวสูตรนี้เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิลงให้เนาะครับเนาะ5 6 7นี่ นะครับ เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ FC เดี๋ยวสูตรนี้พ่อแต้มก็สิคอยทยอยลงให้เนาะครับ FC นี่ อันนี้ก็บ่ธรรมดาเข้ามาแล้วก็10กว่างวด17งวด ประมาณนั้นแหละครับนี่ เห็นบ่ครับ FC สูตรเลขล่าง2ตัวมาตัวหรือมาทั้ง2ตัวเห็นบ่58ครับแต่ว่าก็มานำกันก็ยากอยู่ดอก แต่ว่าโดดๆมันก็ที่เป็นไปได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ FC พ่อแต้มก็จะลงให้เนาะครับเนาะอันนี้ก็20งวดแล้วเด้ครับ FC นี่ ครับมันจะมาพ่อแต้มเคยเอาให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะนี่ ออก82 8ก็มาหลัก10เนาะครับเนาะมา83 8นี่ก็มาหลัก10 1 2 3 3ก็มาหลัก10อันนี้ก็1 2 3โอนี่ก่อนเนาะ FC เนาะ901มันก็มาออก92 123มันก็มาออก30 4 5 6 5ก็มาหลัก10 901 0ก็มาหลัก10อันนี้ก็ได้901อีก0ก็มาหลัก10เนาะครับเนาะออก03อันนี้มานำกันแต่ว่า1ก็มาหลัก10 3 4 5ออก58 5ก็มาหลัก10 901ออก09 9นี่ก็ โอ้0นี่ก็มาหลัก10เนาะ FC เนาะ ล่าสุดที่ผ่านมานะครับเนาะ เนี่ย901มันออก06เนี่ยก็มาหลัก10มานี่งวดนี้ครับมันได้1 2 3 1 2 3เนี่ยพ่อแต้มก็จะเอาให้เบิ่งนะครับเนาะ สังเกตเบิ่งครับ FC หาจับคู่มันก็เนี่ยเอา3ตัวนี้ไปจับ เห็นบ่ครับ มันก็สิเข้า09เต็มๆเลยตรงๆเนี่ยครับงวดที่ผ่านมา16 17 18 06 07 08 96 97 98เป็นเลข9คู่9คู่นี่ ท่านอาจารย์นักคำนวณคือกันผู้เพิ่นตัดเลขเป็นเนาะครับเนาะ ตัดออกให้มันเหลือหน่อยตัว เนี่ยสมมติว่าเขาจับคู่มันก็ได้เก้าสุดเก้าตัว แต่ว่างวดนี้มันผัดส้นกันครับ FC นี่ เห็นบ่ครับมันที่ส้นกันอยู่2กับ3 นะครับอันนี้คือหลัก10เนาะครับ FC เนาะ แต่ว่าหลัก10เฮาก็ อันนี้สถิติ เนาะ FC เนาะ แต่ว่าเดินหน้าพ่อแต้มก็บ่รู้ว่าสิมาหลัก10หรือบ่มานะครับแต่ว่าเฮาหลายๆสูตรเฮาเบิ่งใส่กันเนาะ FC เนาะ เลข อันนี้มาหลักหน่วยสูตรนี้ ครับมาได้ทั้งบนทั้งน้ำกันเดี๋ยวพ่อแต้มก็จะเอาให้เบิ่งมันเป็นหลักหน่วย แต่ว่าพ่อแต้มบ่ได้เขียนไว้หลักหน่วยแต่ว่าเขียนไว้ตารางซื่อเขามาแล้วก็ประมาณซ้ำกัน นี่ก็2 3 6มันมาครับ FC ก็เข้าหลัก8 2อันนี้3ก็เข้าหลักหน่วย อันนี้3กับ6 6นี่ก็เข้าหลักหน่วยแต่ว่าเลขมานํกันเนาะครับ FC เนาะ วันนี้2 3 6 2ก็เข้าหลักหน่วย6 7 0 0ก็เข้าหลักหน่วย นะครับ มานี่ก็4 3 4 7 7ก็เข้าหลักหน่วย5 7เนาะครับเนาะอันนี้ก็เตะตัวเก่าก็มาออก0 7ครับอันนี้ก็มาออก3 0 3 3ก็เข้าหลักหน่วย1 0 0ก็เข้าหลักหน่วย5 8 8นี่ก็เข้าหลักหน่วยเนาะครับเนาะ อันนี้ก็9 9ก็เข้าหลักหน่วย0 9อันนี้ก็คันที่ว่าออกแต่หลักหน่วยก็คือ6ก็เข้าหลักหน่วยเนาะครับเนาะแต่วันมันกัน06อันนี้4 5 8นี่ครับ FC 58ที่พ่อเตรียมได้สรุปให้ไปแล้วเนาะครับ FC เนาะ ก็ FC หรือว่าท่านอาจารย์ท่านใด อันที่บ่มักที่พ่อเตรียมจับคู่ก็ จับ แต่ว่า คันเอาตัวนี้มาใส่ครับ FC มันมีส่วนกันอยู่5กับ8นะครับแต่พอเตรียมฟันธง5ตัวเดียว เลขล่างเนาะครับเนาะ นี่อีกสูตรหนึ่งครับ FC สังเกตลงบ่ พอเตรียมก็จะให้เบิ่งไว้เนาะครับเนาะเพื่อ FC อยากได้อยากหยังก็คอมเมนต์มา อันนี้4 5 8 5 7 8อันนี้8กับ5ครับ FC เนี่ย แต่ว่า8นี่ พอเตรียมบ่มัก ครับหรือ FC มักก็ คือมันส้นกันทั้ง3สูตรนี่5กับ8นี่ครับ FC พอเตรียมเอาสูตร2ตัวมาตัวของเฮาคือได้5กับ6นะ มาเป็นกรรมการตัดสิน5กับ6มันก็มาส้น5ตัวเดียวมันบ่ครับ อันนี้พ่อเตรียมก็อยาก ให้ FC นี่ถือหวยรวยเงินกันเนาะ FC เนาะพ่อเตรียมก็ เอามาให้เบิ่ง ท่านอาจารย์ท่านใดที่เพิ่นนักคำนวณคือกัน ก็เอาไปวิเคราะห์นำกันเนาะครับเนาะหรือว่าคนเขามาใหม่ อยากได้สูตรได้หยังเนี่ย ก็คอมเมนต์มาพ่อเตรียมก็สิคอยทยอยลงให้เนาะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมบ่แพงดอกเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ที่พ่อแต้มเฮ็ดมาเนี่ยคือสติ เป็นสถิติย้อนหลังเนาะครับ FC เนาะเข้าใจเนาะครับเนาะ แต่ว่าเดินหน้าไป พ่อแต้มก็บ่รู้ว่ามันสิมาหรือบ่มา แต่ว่า เฮาก็เฮ็ดหลายๆสูตรมาเบิ่งใส่กันจังซี่แหละก็ FC พ่อแต้มมีก็เชื่อว่า หลายๆสูตรเนี่ย บ่หลุดเบิดทุกสูตรดอกครับ FC เลขคำนวณนี่พ่อแต้มบอกให้ฟังซื่อๆ ในฐานะพ่อแต้มเฮ็ดมานี่10กว่าปีนะครับเนาะคำนวณมานี่10กว่าปี ครับพอเข้าใจ เรื่องแนวทางของเลขนี่ ถ้าเฮาเอาสูตรเดียวมีสูตรเดียวจังซี่ เฮาก็จักว่าสิเอาตัวใดแม่นบ่ครับ FC นี่คันมีหลายสูตรแดงซี่เฮาก็พอสิเข้าใจแม่นบ่เอา เลขบวกลบกันคนละอย่าง แต่ว่าเป็นหยังเลขมันคือมาลงตรงกันแม่นบ่ครับ FC อันนี้เฮาก็ สามารถที่ว่าจะเบิ่งได้นะครับ FC มันก็เหลือน้อยตัวลงแม่นบ่ครับ FC นี่คือยังซุมนี่ก็3ตัวนี่ก็3ตัวนี่2ตัว ครับสรุปแล้วมันก็เหลืออยู่8กับ5แม่นบ่ครับ คันมีอีกสูตรหนึ่งสูตร5 5กับ6ที่พ่อแต้มเว้านะ มันก็เหลือแต่6โอ้เหลือแต่5ตัวเดียวนะครับ FC แต่ว่าก็ FC ถ้ามักก็เอานำเนาะครับเนาะ8นี่อีกสูตรหนึ่งที่พ่อแต้มเคยเอาให้ FC เบิ่งเห็นบ่ครับนี่ มันพลาดไปงวดเดียวนึง เห็นบ่มันกลับมาเข้าแม่นบ่ครับนี่เห็นบ่ เนี่ยเรียกคนละอย่างนี่มันคือมาได้นี่8 8กับ5อยู่นี่อีกนี่เห็นบ่ครับ เนี่ยครับ FC เรียกบวกกันคนละอย่างแล้วนั่นเนี่ยกัน นะครับเนาะเอา แคปนะโอ้เดี๋ยว <laughs> เราเตรียมทยอยลงให้เนาะครับ FC เนาะผู้มักคิดมักคำนวณคือกันเอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ FC ไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะผู้ที่คอมเมนต์มาจากได้หรือว่าผู้บ่ได้คอมเมนต์มา เป็นท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณ ก็แคปหน้าจอเบิ่งแล้วก็ไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งเนาะครับเนาะเบิ่งทางเดินของเลขเฮาจะได้เข้าใจ บ่ว่า2งวด3งวดซ้ำนี้เฮาก็บ่มีความมั่นใจเห็นบ่ครับ FC พอเตรียมสิเว้าซื่อๆจังซี่ล่ะ อย่างน้อยก็10กว่างวดขึ้นไปแม่นบ่ครับ ขั้นต่ำก็คือ10งวด11งวด12งวดประมาณนี้ สูตรคำนวณนี่ครับ คันเฮาจะเอา2งวด3งวดมาซ้ำนี้มันก็ บ่คักบ่มั่นใจเนาะครับ FC เนาะ เอา พ่อเตรียม ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ FC มีหยังก็คอมเมนต์มาพ่อเตรียมยินดีทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ มีหยังพ่อเตรียมก็จะมาลงมาเบิ่งให้ไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับ เดี๋ยวหลักสิบหลักหน่วยพ่อแต้มเฮ็ดไว้แล้วเลขล่างนี่ ถ้ามันผ่านถ้ามันเข้างวดนี้เดี๋ยวพ่อแต้มไปลงให้ นะครับเอาไว้เบิ่งก่อน แต่ว่าเลขซุมนี้เลขบ่ได้ปักหลักนะครับ FC เนาะ เอาสุดท้ายนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับ FC เนาะพ่อแต้มขออวยพรทุกคนนะครับเด้อ FC ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มเนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะมีความสุขความเจริญนะครับ เด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ ครับผู้เข้ามาใหม่อยากได้สูตรก็อย่าลืมนะครับ เด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ นะครับ เพราะว่า มันก็สิบ่ พลาดคลิปเนาะครับเนาะพิมพ์เข้าไป พ่อแต้มพารวย มันก็ได้ขึ้นมาเบิดเลยครับ FC สูตรเก่าๆสูตรหลักร้อยหลักหยังพ่อแต้มก็ลงให้เบิดแล้ว ก็สิเห็นเนาะครับ FC เนาะเข้าไปเบิ่ง หลักร้อยก็เข้าผ่านมาอยู่เมื่อกี้นี่ก็เข้าศูนย์ นะครับ นั่นล่ะ บางเทื่อสูตรเก่า FC ก็เข้ามาใหม่ก็ยังได้ก็พ่อแต้มได้ลงไปแล้ว ก็จักสิมาลงอีกจังไดเนาะครับ FC เนาะผู้ใดไปแล้วก็สิว่าพ่อแต้มนี่ เอาแต่อันเก่ามาลงเถอะเนาะพอที่ว่า นะครับเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มมีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ